เรามาถึงโรคต่อมลูกหมากโตแล้วนะคะ ต่อมลูกหมากเนี่ยก็เป็น ต่อมที่อยู่ในอวัยวะเพศของผู้ชาย ก็จะเป็น คำที่เขาแซวกันนะคะ อายุมากแล้วต่อมลูกหมากไม่ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาคุยกันว่าต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันรบกวนเรื่องราวของชีวิตอย่างไร มันเกี่ยวข้องกัน ขับถ่ายปัสสาวะอย่างไรนะคะ ต่อมลูกหมากเนี่ยมีหน้าที่ก็คือเขาก็บอกว่าสร้างอสุจิ นะคะ สร้างน้ำที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ ทีนี้ ตอนที่เราอายุไม่เยอะ ยังเป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนที่อายุกลางคนนะคะ ต่อมลูกหมากเขาก็ทำงานตามปกติดี การที่อายุเป็น ย่างเข้า สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ต่อมลูกหมากเริ่มงอแง เริ่มงอแงก็คือ เป็นการที่อยู่ดีๆต่อมลูกหมากก็ขยายขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยต่อมลูกหมากเขาโต แต่เขาไม่ได้รบกวนเรื่องราวของชีวิตประจำวัน แต่หลายคนผู้สูงอายุ ก็ต่อมลูกหมากโตแล้วมาทำให้เกิดอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ อย่างเช่น อาการที่สำคัญสำคัญของผู้สูงอายุที่มีต่อมลูกหมากโตเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นจากสไลด์เนี่ย ถ่ายปัสสาวะบ่อยนะคะ ปัสสาวะไม่แรง เวลาปวดปัสสาวะก็ต้องรีบเข้าห้องน้ำรอไม่ได้ กั้นไม่อยู่ นะคะ ปัสสาวะเสร็จก็รู้สึกว่า ยังฉี่ไม่สุดเลย ยังอยากจะฉี่อีกนะคะ ปัสสาวะไหลๆหยุดหยุด ต้องช่วยเบ่ง แล้วกลางคืนก็เป็นภาระในการลุกขึ้นมาขับถ่ายปัสสาวะตอนกลางคืนนะคะ จริงๆแล้วเมื่อเราปัสสาวะไม่ออกเนี่ย ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะลามไปถึง ทางเดินปัสสาวะอักเสบ เมื่อกี้เราก็คุยไปแล้วนะคะ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ บางคนเนี่ย ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนว่า เป็นนิ่ว เป็นไตเสื่อม เป็นปัสสาวะสีผิดปกติ เป็นเลือดออกมาเลย อันนี้ก็ต่างแตกต่างกันไป แพทย์เนี่ยเขามีวิธีการดูแลรักษาต่อมลูกหมาก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขามียา เพื่อรักษาอาการต่อมลูกหมากโต คือยาที่ทำให้คลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อแถวต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อเรียบ เป็นกลุ่มยาลดขนาดของต่อมลูกหมาก นะคะ แต่ถ้าเป็นเยอะๆนะคะ การรักษาเขาก็จะใช้วิธีผ่าตัด วิธีผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดผ่านกล้องนะคะการใช้เลเซอร์ช่วยในการผ่าตัดการใช้ขดลวดเข้าไปขยายช่องทางให้ทางเดินปัสสาวะไหลเป็นปกตินะคะ อันนี้ ต่อมลูกหมากก็จะมีลักษณะแบบที่เห็นเนี่ยนะคะอันนี้คือกระเพาะปัสสาวะที่กักเก็บปัสสาวะแล้วอันนี้ก็เป็นท่อทางเดินปัสสาวะที่เราจะขับลงมา อันนี้ภาพทางขวามือเนี่ย ก็คือต่อมลูกหมากผิดปกติและโตจนไปเบียดท่อทางเดินปัสสาวะที่เราจะขับปัสสาวะออกมาทำให้เกิดการขับปัสสาวะไม่สะดวกไหมคะ อันนี้ก็เป็นรูป ตัดขวางรูป อีกด้านหนึ่งเห็นไหมคะท่อทางเดินปัสสาวะผู้ชายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ กระเพาะปัสสาวะลงมาทางองคชาตกว่าจะมาสุดสิ้นเนี่ยออกทางปลายท่อปัสสาวะก็ที่บอกว่าค่อนข้างจะยาวนะคะทีนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่ตั้งแต่ท่อปัสสาวะข้างบนนี่แหละใช่ไหมคะ ต่อมลูกหมากโตไปเบียดตรงนี้ ทีนี้เราทำอะไรให้คนไข้ได้บ้าง เราก็จะบอกว่า เราไม่ควรกั้นปัสสาวะ ไม่ควรกั้นเราจะทำยังไงอะก็มันปัสสาวะไม่ออกนะคะก็จะต้องพึ่งแพทย์แล้วก็ทีนี้ถ้าเรามีการดื่มน้ำมากๆเนี่ยน้ำมันก็จะสร้างเยอะกระเพาะปัสสาวะมันก็มีเยอะเขาบอกว่ากลางคืนก่อนนอนเนี่ย เราก็ไม่ควรดื่มน้ำก่อนนอนเยอะสักสองชั่วโมงก่อนนอนเรางดน้ำนะ แล้วก็เครื่องดื่มที่มี ชากาแฟ คาเฟอีน แอลกอฮอล์ อันนี้ก็ทำให้เกิดการขับถ่ายปัสสาวะเยอะขึ้น พวกยา ลดน้ำมูกยาแก้แพ้อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาการขับถ่ายปัสสาวะ มีเรื่อง เอ่อผู้ชายที่ขี่จักรยาน เขาบอกว่าเวลาขี่จักรยานเนี่ยเขาแนะนำให้ใส่กางเกงที่ support ลูกอัณฑะ แต่เวลาใส่แล้วมันก็จะโชว์สรีระแล้วมองเห็นบางคนก็เขินไม่กล้าใส่แต่เขาบอกว่าถ้ามันสะเทือนสะเทือนขึ้นมา มันก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมลูกหมากโต อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีอีกเรื่องหนึ่ง เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเราต้องมองให้เป็นเรื่องปกติ ผู้สูงอายุเนี่ย เขาก็บอกว่า มีความต้องการทางเพศไหมเพราะว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะเป็นที่ที่ผลิตน้ำ น้ำกามเขาบอกว่าถ้ามีการระบายน้ำเชื้อออกมา ก็จะทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยไม่บวม แปลกไหมคะ น้ำเชื้อที่อยู่ในต่อมลูกหมากเนี่ยที่คนที่อายุน้อยๆไม่เป็น เพราะเขาอาจจะมีเพศสัมพันธ์บ่อย คนสูงอายุก็ไม่มีเพศสัมพันธ์เขาบอกว่าต่อมลูกหมากโตแล้วไม่มีปัญญาทำอะไรแล้ว เขาบอกว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์ได้ก็มีเถอะค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าสนุกๆนะคะ แต่มันเป็นทฤษฎีที่มารองรับว่าทำไมคนที่เขาสูงอายุแล้วเขามีเพศสัมพันธ์เขาถึงไม่ค่อยเป็นโรคอะไร อันนี้อาจจะเป็น ทฤษฎีที่เป็นเรื่องสนุกๆที่มาเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้ต่อมลูกหมากโตเนี่ย มันจะมาต่อเนื่อง ของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็เป็นโรค top hit ของผู้ชาย เจอแล้วเป็น prostate cancer เขาเรียกว่าเนื้อร้าย เมื่อกี้ต่อมลูกหมากโตเนี่ยเขาเป็น benign ก็คือเนื้อ เนื้อไม่ใช่เนื้อร้าย benign ก็คือก้อนก้อนโตก้อนเนื้อ ทีนี้ cancer cancer คือมะเร็ง เอาแล้วเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เริ่มตั้งแต่ไม่มีอาการนิดหน่อย แต่ว่า แต่ถ้าเริ่มมีอาการมากขึ้นมากขึ้น อันเนื่องมาจากต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็ไปกดทับท่อทางเดินปัสสาวะ ก็จะมีอาการเหมือนที่เล่าให้ฟัง จากต่อมลูกหมากโตนั่นแหละนะคะ ที่ปัสสาวะบ่อย ทั้งกลางวันกลางคืนเลย ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะไม่ออกแสบขัด แต่ถ้ามะเร็งเป็นระยะลุกลามนะคะ มะเร็งที่อยู่ในระยะลุกลามเนี่ย <coughs> มันจะเหมือนอาการของผู้ป่วยมะเร็งทั่วๆไปที่เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ทานอาหารได้น้อย แล้วก็ ร่างกายเนี่ย ก็จะปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูกอ่อนแรง ปัสสาวะอาจจะเป็นเลือด อาจจะเป็นสีแดงไปนะคะ อันนี้ก็เป็น ภาพของมะเร็งต่อมลูกหมากให้ดูว่า ดูดีๆนะ ถ้ามันมีเนื้อร้ายมาเบียดนะคะ ต่อมลูกหมากมันก็จะทำงานไม่ได้ นะคะ เขาก็แนะนำว่าไง เราอายุมากขึ้นหรือว่าเวลาเราไปตรวจสุขภาพ คุณหมอเขาก็จะตรวจหา ค่ามะเร็งต่อมลูกหมาก ที่เรียกว่า พี เอส เอ พี เอส เอ ก็ Prostatic Specific Antigen นะ พี เอส เอ เนี่ยมันเป็นสารที่บ่งชี้ว่าเป็นมะเร็งนะ ถ้าเกิดค่าขึ้นสูงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าสารชนิดนี้จะผลิตออกมามากในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็ วัดค่าได้โดยการเจาะเลือด พอเจาะเลือดเสร็จเนี่ยคนทั่วไปนะไม่ควรจะเกิน สี่ นาโนแกรมนะคะ ถ้าเรามีญาติพี่น้องเขาก็มาถาม โอ้โหไปเจาะตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากแล้ว ค่า พี เอส เอ สูงใจคอไม่ดี อันนี้เวลาให้คำแนะนำนะคะ จะต้องมีส่วนของ ให้ทั้งด้านบวกและด้านลบให้ถูกต้องเพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนที่เป็น มะเร็งต่อมลูกหมากนอกจากดูค่านี้อย่างเดียวค่านี้ที่สูงอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็มีเช่นบางคนเนี่ยมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะร่างกาย ติดเชื้อสาร พี เอส เอ ก็หลั่งออกมา มีการสวนปัสสาวะหรือรับประทานยาบางตัว หรือบางคนเนี่ยมีการ หลั่งอสุจิหรือบางคนชอบไปนวดแถวแถวต่อมลูกหมากเอามือไปคลำไปจับมันเหมือนไปกระตุ้นให้สารพวกนี้มันหลั่งออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจให้สบายเพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยร่างกายมันจะต้องอ่อนแอเบื่ออาหารกินไม่ได้นะคะถ้าเกิดแข็งแรงดีแล้วไอ้ค่า พี เอส เอ ออกมาสูงเราก็ไปหาสาเหตุให้เขาอีกหน่อยหนึ่ง การรักษาของคนเป็นมะเร็งก็ตาม step นะคะตัดส่วนที่เป็นเนื้อร้ายทิ้ง ฉายแสงใช้เคมีบำบัด นะคะแล้วก็เขาก็ตามตามขั้นตอนเป็น step ของการรักษามะเร็งอันนี้ต่อมลูกหมากก็มีทั้งส่วนดีส่วนไม่ดีนะคะเราก็ต้องรักษาเขาไว้นะคะเราก็ต้องดูแลต่อมลูกหมากให้สมบูรณ์แข็งแรงเมื่อมีปัญหาคุณหมอก็จะเป็นคนช่วยเราเราก็ช่วยดูแลคนไข้ต่อไปค่ะ